สวัสดีครับกับเดี๋ยวรู้เลยฮะช่วงกินหรูอยู่ป่า แต่วันนี้เรามาอยู่บ้านนะสำหรับ คนที่เรียกร้องเข้ามานะวันนี้มาเราจัดให้แล้วนะครับสำหรับน้ำจิ้มที่เราใช้ในการทำเมี่ยงของเราหรือว่าที่เราปกติเราออกคลิปเราเรียกว่าก๋วยเตี๋ยวยวนใช่ไหมแต่ผมไม่รู้เรียกอะไรเหมือนกันอาจจะเป็นเมี่ยงยวนหรืออะไรไม่รู้คือทางเนี้ยเราได้น้ำจิ้มมาจากคุณพ่อของผมเขาทำสูตรนี้มันไม่รู้อะไรเหมือนกันนะก็จะมาทำให้ดูสำหรับคนที่จะไปทำตามกินดูนะเดี๋ยวนี้เราก็ขออนุญาตทำที่บ้านนะแล้วเตรียมไปแคมป์กันก็วัตถุดิบหลักๆเลยของตัวน้ำจิ้มนะก็จะมีขิงแก่อันนี้เราปอกเปลือกเรียบร้อยแล้วอันนี้ก็จะเป็นพริกเหลืองนะก็ประมาณนี้สัดส่วน 50-50 เลยนะ ขิงกับพริก 50-50 แล้วก็จะมีตัวหมู แนะนำว่าให้ใช้หมูสันคอหรือว่าสันนอกพอต้มมาจะนุ่มกว่าแล้วมีมันแทรกนิดหน่อยแล้วก็เครื่องปรุงก็จะมีแค่น้ำตาลนะ แล้วก็จะมีแค่ขนมก้อนแค่นี้เลยส่วนผักก็แล้วแต่คนชอบครับก็เป็นผักเมี่ยงทั่วไปธรรมดาก็เป็นพวกผักกาดเขียวไอ้ผักสลัดหรือว่าอะไรที่แล้วแต่จะชินนะครับก็เหมือนผักเมี่ยงแล้วก็ที่ขาดไม่ได้ก็คือเส้นหมี่ก็คือคาร์โบไฮเดรตในการกินอันนี้มีโปรตีนมีผักมีแป้งครบเลยอ่ะขั้นตอนแรกเดี๋ยวเราต้องทำการต้มหมูตัวนี้ขึ้นมาก่อนไปเดี๋ยวทำต้มหมูตัวนี้ก็คือนำคนอร์ฮะแค่นี้ไปสันนอกสันคอไป ก็หมูไม่ต้องหมักอะไรเลยนะใส่แค่น้ำ เราก็ใช้เนี่ยแหละคนอก้อนรสหมูรสอะไรก็ได้แล้วแต่ใครไม่กินหมูก็ใช้ไก่หรือว่าน้ำจิ้มตัวเนี้ยเราคือหลักๆเราจะให้ดูสูตรของน้ำจิ้มเราอาจจะไปพลิกแปลงกายไปกินกับปลาก็ได้ไปกินกับกุ้งหรืออะไรก็ได้ที่คนแบบชอบนะ เราใส่พอมันละลายแล้วใช่ไหมใส่มันเลยชิ้นใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะจริงหั่นครึ่งก็ได้แต่ไม่ต้องไปหั่นเต๋าตั้งแต่แรกนะเพราะว่ามันจะรักษาความจุยส์ของเนื้อหมูลงไป ถามว่าทำไมเราถึงมาต้มหมูก่อนเพราะว่าส่วนผสมของน้ำจิ้มที่เราจะทำวันนี้ มันต้องมีน้ำซุปตัวนี้ด้วยเราก็เลยต้มหมูก่อนเดี๋ยวน้ำซุปตัวนี้ไปทำน้ำจิ้มกันอ่ะระหว่างนี้เราไปรอหมูสุกเรามาทำน้ำจิ้มกัน
Okay.
ระหว่างรอหมูสุกนะเราก็มาเตรียมผักที่ทำน้ำจิ้มกันก็คือจะมีแค่ขิงแก่กับพริกเหลืองขิงแก่เราก็ปอกเปลือกเรียบร้อยแล้ว ก็มาหั่นเพื่อจะเตรียมลงเครื่องปั่นนะ หั่นก็หั่น ชิ้นเล็กๆอ่ะไม่ต้องละเอียดมากหรอกเพราะไปปั่นแล้วให้มันปั่นไม่ต้องทำงานหนักมาก ไม่ใช่ขิงอ่อนนะใช้ขิงแก่นะปอก เปลือก เครื่องปรุงกูอาจจะดูน้อยได้แค่นี้จริงเหรอแต่รับรองแล้วแซ่บแน่นอนลองมาทำตามดู หั่นเรียบร้อยแล้วครับทั้งสองอย่างก็คือขิงแก่กับพริกเหลืองนะ ทีนี้เราก็มารอน้ำซุปจากหมูกันแล้วเราก็มาทำน้ำจิ้มกันต่อไป เนื่องจากเราต้องใช้น้ำซุปเป็นน้ำซุปเป็นน้ำจิ้มนะเราก็ต้องช้อนฟองออกไปก่อน เพื่อความใสและเนียน น่ากิน รอให้หมูชิ้นใหญ่นะรอแป๊บนึงไม่ต้องเร่งไม่ต้องใจร้อนค่อยๆทำไป หมูเราสุกแล้วนะฮะ ใช้เวลาพอสมควรเลยเพราะเราชิ้นใหญ่ไง สุกแล้ว สวยงามครับ โอเค เดี๋ยวเราเอาน้ำซุปไปทำน้ำจิ้มกัน ระหว่างรอน้ำซุปนะ ซึ่งตอนนี้มันร้อนอยู่เราเข้าเครื่องเนี่ยมันจะมีปัญหาแล้วก็มาหั่นหมูรอก่อนวิธีการหั่นหมูนะเราก็จะหั่นเป็นลูกเต๋าพอดีคำนี่ฮะโอ้โหไม่มีสีชมพูแสดงว่าสุกนะ ก็หั่นประมาณ พอคำมาครับ ไม่ต้องเล็กมากไม่ต้องใหญ่มาก ตอนผมให้พ่อทำอ่ะเขาจะทำไว้แบบ วันเนี้ยสมมติพวกผมไปแคมป์พวกนี้เขาจะทำประมาณตอนช่วงเย็น พอทำเสร็จแล้วเขาจะแช่เอาน้ำจิ้มเนี่ยแช่ตู้เย็นไว้ให้นะผมรู้สึกว่าน้ำจิ้มเนี้ย เวลาเราไปกินน่ะ กินตอนแช่เย็นอร่อยเหมือนกันนะ เพราะว่ามันหมูมันก็ร้อนอยู่แล้วอะ แล้วแบบ มันเป็นเพราะขิงแก่กับพริกเหลืองแล้วมั้งเวลาเรากินน้ำจิ้มตัวเนี้ยมันเย็นแล้วมันรู้สึก สดชื่นอะ ชิ้นนี้โคตรแบบน้ำลายแตกอะชิ้นเนี้ย
ชิมเลยได้ไหม
เฮ้ย เดี๋ยวผมชิมให้กัน คือ เราใส่แค่คนอก้อนอะมันมีรสชาติอยู่แล้ว แต่บางคนอาจจะ ใส่รากผักชีไปด้วยในการต้มเอากิน แต่นี่ผมให้ดูเลยว่ามันทำง่ายๆ แต่แค่คนอก้อนเอง ไม่ต้องหมูไม่ต้องหมักด้วย แต่ให้เน้นเป็นทางสันคอกับสันนอก เพราะว่าถ้าเป็นส่วนอื่นอะผมว่ามันจะ แห้งและกระด้างไปในการต้มนะ ก่อนทำน้ำจิ้มเดี๋ยว เราต้องต้มน้ำอีกรอบนึงนะระหว่างนี้ มาเดี๋ยวเราต้มน้ำหม้อเล็กๆต้มน้ำเพราะว่าเราลวกเส้นไม่ใส่ลงไปเลยนะ ลวก ง่ายๆก็ประมาณ 2-3 นาทีพอนะเหมือนเราต้มบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนี่แหละ อ๋ออย่าให้มันเละเกินไป มาถึงขั้นตอนสำคัญนะก็คือน้ำจิ้มที่หลายๆคนอยากรู้สูตรนะผมก็ไม่รู้จะเรียกว่าอะไรผมตั้งชื่อตรงนี้แล้วกันเรียกว่าน้ำจิ้มเมี่ยงเดี๋ยวรู้เลยฮะตรงนี้ ก็ใส่ไปเลยฮะขิงที่เราเตรียมหั่นท่อนไว้ ขิงแก่ พริกเหลืองผมแนะนำพริกเหลืองนะพริกมันมีกลิ่นเฉพาะตัวแล้วเราก็ใส่น้ำซุป ที่เราต้มหมูเมื่อกี้แหละ ลงไปใครซีเรียสก็กรองเอา ให้มันแบบดักพวกไขมันออกมาก็ได้นะ หรือว่าถ้าไม่ใช้น้ำซุปอาจจะปรุงเองก็ได้เพราะว่ามันก็เป็นแบบออกรสคนอฮะเพื่อที่ว่าเก็บรักษาได้ยาวกว่าเพราะมันเป็นน้ำต้มหมูเนี่ยบางที มันจะ เสียเร็วหรือเปล่าเราก็ค่อยๆใส่ไปนะไม่ต้องใส่เยอะนะใส่เพื่อให้มันคลุกคลิกก่อนแล้วเราก็ปั่น โอ้ นี่ก็ถือว่าน้ำเยอะเหมือนกันนะที่เราใส่ลงไปอ่ะกี้เราใส่ไปประมาณเท่าไหร่นะ
3-4 ตัก
3กระบวย 3 กระบวย
สามกระบวย
น่าจะอยาก ไม่ต้องละเอียดมากนะผมชอบแบบให้มันแบบมีเนื้อใหญ่ๆนี่มันก็เป็นใหญ่ๆของขิงนี่ดูหน้าตาไม่เป็นประมาณนี้ กลิ่นที่คุณเคยหลอกให้พ่อทำตั้งนานผมว่ามันง่ายๆนะผมทำเองก็ได้ผมไม่เคยทำเลยนะเขาทำให้ผมกินมาหลายปีไม่รู้ว่าเอาไปจากไหนเหมือนกัน โอ้เผ็ดแต่ผมว่าตอนต้มอ่ะผมชิมน้ำซุปแล้วนะมันค่อนข้างเค็มแต่ทีเนี้ยเหมือนเราแบบมันงวดแล้วเราเติมน้ำมันออกแนวจืดไปหน่อยนี่เราตอนอันดับแรกเราใส่น้ำตาลก่อนน้ำตาลนิดนึงมันจะออกเค็มหวานๆนะหรือว่าถ้าใครชอบเปรี้ยวเราก็อาจสามารถใส่น้ำตาลได้ หรือว่าชอบความเปรี้ยวของอะไรก็ใส่ไปนะชอบน้ำเปรี้ยวแบบน้ำส้มสายชูก็ใส่น้ำส้มสายชูมะขามเปียกใส่มะขามเปียกแต่ทีเนี้ยผมว่ามันจืดไปมันขาดเค็มไปไงว่ามัน เนี่ยน้ำจิ้มมันเค็มนะแต่เหมือนแบบผมว่ามันยังน้อยไป อยากให้มันเป็นน้ำแบบว่าเหลวเหลวมากเพราะว่าเราต้องไปห่อใช่ไหมถ้ามันเหลวมากอะเราห่อแล้วมันจะเลอะเทอะ แล้วก็ใส่เกลือด้วย ลองมึงเคยกินไหมลองช่วยกูชิมให้กูลิ้นเสียเลย จืด รู้แล้ว
เปรี้ยวเปล่า
รสดีแล้วกันมันใกล้ๆกับ
เริ่มเละแล้ว
เริ่มเละเริ่มเละ
เริ่มเละแล้ว
เฮ้ยว่าได้แล้ว แต่ทีเนี้ย รสดีอ่ะไม่มันจะแตกต่างจากคนอร์หน่อยนะมันจะมีกลิ่นรสดีขึ้นมา
เออใช่ใช่ใช่อืมช่วยละ
แต่ทีเนี้ยถ้าเราใส่เยอะไปกว่านี้เสีย
เออ
เพราะว่ารสดีมันกลิ่นเหมือนกลิ่นแรงกว่าคนอร์อ่ะมันอาจจะรสชาติเค็มๆนัวๆเหมือนกันแต่มันกิน ว่าได้ละ
อืมได้ละ
เผ็ดมากเผ็ดด้วย
เผ็ดมากเผ็ด
ทีนี้ ก็เป็นที่เสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวเราตักใส่ถ้วย เสร็จแล้วฮะกับเมี่ยงเดี๋ยวรู้เลยแล้วกันนะครับ ก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้กินกับผักเมี่ยงทั้งหลายแหล่วันนี้เราก็จะมีทางผักกาดเขาเรียกว่าอะไรว่าผักกาดเขียว แล้วก็ผักชีฝรั่งสลัดแหน่เฮ้ยมีผักแพรวด้วยเหรอมีครบใส่ครบจะได้มีใบโหระพาเส้นหมี่หมูแล้วก็น้ำจิ้มเราน้ำจิ้มเหลืองที่คนสรรหาอยากรู้กันนะ สำหรับวันนี้ก็ขาดใครไปไม่ได้นอกจากคนชิมกิตติมศักดิ์ของผมเองครับเชิญคนชิมครับ หน้าที่นี้เป็นใครไปไม่ได้นะฮะ
สวัสดีครับพวกผมอีกแล้วนะครับเดี๋ยวรู้เลยอ่ะนี่ครับเรื่องกับเป็นนักชิมกิตติมศักดิ์
นี่อดข้าวแต่เมื่อคืน ตอนนี้มีบอกว่าทุ่มหนึ่ง
หนึ่งทุ่มนึงนะ
ต้องหมูประมาณ3 ชั่วโมง
รอเมนูนี้เลยอ้าวผมขออนุญาตนะฮะ
คุณเคยกินฝีมือพ่อผมไหม
เฮ้ยผม
เคยดิ
ถ้าแบบเคยเมื่อตอนไหนวะทริปอะไรวะ เดี๋ยวเราขึ้นให้ดู
เราทำหลายคลิปมากเราไปกินหลายคลิปมาก
ใช่ทำหลายทริปมาก ใช่ครับ
ดูดิว่าผมจะทำเหมือนพ่อผมไหม
อ่ะผมอยากรู้นี่ฮะที่การกินนะฮะเราก็จะแบบเสร็จแล้วก็เราเอาตัวของ เขาเรียกว่าเส้นหมี่รอนะฮะ นี่นะฮะ
อนุถนอมเลย
นี่ฮะ
รูปน้องหน่อย
นี่เราก็จะชิ้นหนึ่ง
นี่เป็นเหตุผลที่ผมหั่นประมาณนี้นะฮะเพราะเราหั่นตามคนกินนะฮะ
ได้ครับ คือหนึ่งคำอ่ะอิ่มนะ
แล้วมันกินเรื่อยๆ
กินได้เรื่อยแต่พอโดนกับน้ำจิ้มอ่ะมันทำให้
มันเขาเรียกเป็นอาหารคลีนปะวะเพราะว่ามันมีแต่แบบ
ผัก
หมูก็ไปต้มนะได้อยู่นะอาหารคลีนนะ
ได้อยู่ ได้อยู่นี่ฮะ
มาจิกคลีนอะไรเงี้ย
ไม่ใช่อันนั้นน้ำยาถูพื้นหรือเปล่านะ
จะรอดไหมเนี่ย
นี่ฮะเสร็จแล้วเราก็
ทำรายการอาหารเนี่ย ร้านชิมก็ได้อย่างเงี้ยได้ไหม
พอรวมกัน
Very good นะ ผมทำครั้งแรกยังใกล้เคียง
ใช่ไม่ใช่ไม่หมักเลย
ต้นฉบับ อาจจะมีนิดหน่อย
นิดหน่อย
ที่แบบ texture ไม่เหมือนหรือว่าต้องไปแช่เย็นไม่รู้
มันมีส่วนแล้วก็ เนาะ
นะได้นะก็
ครับ
ง่ายๆฮะสำหรับเมี่ยงยวนก๋วยเตี๋ยวยวนหรือว่าเมี่ยงเดี๋ยวรู้เลยแล้วกัน
ครับผม
ก็ไปลองทำกันดูฮะกับน้ำจิ้มเหลืองกับ เมี่ยงอะไรนี้เราทำน้ำจิ้มไปพกใส่ขวดไปแคมป์ผักหาซื้อได้อยู่แล้ว
ใช่
หมูหาซื้อได้อยู่แล้ว
ใช่
เส้นหมี่หาซื้อได้อยู่แล้วหรือว่าประยุกต์เอาอะไรตามหน้างานก็ได้
ใช่ ใช่ครับจะเป็นปลาก็ได้จะเป็นไก่ก็ได้
จริงมันก็เหมือนปลาเผาเลยเนี่ยแต่ถ้าเป็นจริงๆเราจะขายสูตรให้เพื่อนๆได้รู้กันลองไปชิมดูฮะกับเมี่ยงเดี๋ยวรู้เลยแล้วกันนะสำหรับวันนี้ขอตัวไปกินก่อน
ใช่ใช่ ใช่ครับ ครับผม ก็ ครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามพวกเราด้วยครับเดี๋ยวรู้เลยวันนี้ไปก่อนกับเมี่ยงเดี๋ยวเลยสวัสดีครับ